เพื่อนๆจ๋า นี่ล่ะตรงที่เราเอาไอ้เอารถไถลงค่ะเอารถไถลงเพิ่นก็ติดนะคะวันนี้ก็ยายน้องก็ไปเอารถไถน้อยนะคะรถไถน้อยรถไถมือเดินตามเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดให้นะคะเพื่อนๆจ๋าเออไปเอาเพิ่นมาบัดนี้รถไถเดินตามก็ไปบ่ไหวอีกคือกัน ไปบ่ไหวคือกันจ้าเพื่อนๆจ๋ารถไถเดินตามนะคะค่ะเอาไปเอามาก็เอาพองขุดพองก้นเอาบัดนี้ พองก้นนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นก้นนะคะ ค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินค่ะก็คาเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นอยู่ก็เลยบ่ได้มา เบิ่งมานี่ช่วงนี้บัดนี้เพิ่นก็ว่าน้ำมันเยอะอยู่ ค่ะน้ำมันเยอะอยู่ว่าซั่นว่าเรา รอรอให้น้ำให้น้ำมันลดลงลงกว่านี้จักหน่อยก่อนว่าซั่นเพิ่นว่านะจ้ะเนาะยายน้องก็เลยว่าเออคือบ่ไปเอาเครื่องมาสูบค่ะ เอาเครื่องมาสูบมันจะค่อยเร็วยังทันใจค่ะเพราะว่าปล่อยน้ำปล่อยน้ำลงไปก็ คือท่อมันก็ท่อบ่ใหญ่นำ ไอ้ ท่อบ่ใหญ่แล้วก็เพิ่นก็มาเอาสายยางสายยางก็สายยางน้อยเนาะค่ะดูดไปพร้อม ช่วยกันดูดก็หกได้ส่ำนี้นะคะหกได้ส่ำนี้บ่ทันใจบ่หยังดอกกล้าเรามันก็ ออกรากแล้วค่ะออกรากมันก็เลยต้องจำเป็น จำเป็นต้องไปหาไอ้ ไอ้เครื่องมาสูบค่ะมาสูบน้ำออกจากเครื่องซะก่อน อ่าเพราะว่ายายน้องก็สิบ่หว่านหลายดอกค่ะหว่านกล้าก็คือหว่านหว่านไว้แต่ปิดตรงนี้ล่ะค่ะ ตรงตรงมีน้ำตรงนี้ล่ะค่ะยายน้องก็ว่าสิหว่านจากตรงนี้ล่ะไปหางรถไถน่ะค่ะ ค่ะช่วงหางรถไถน่ะค่ะหว่านหว่านไปนี่ค่ะก็พอขอให้น้ำเพิ่นลดลงจากนี้จักหน่อยนะคะเนี่ย ค่ะยายน้องก็สิหว่านตรงนี้นะคะเนี่ย เนี่ยหว่านหว่านกล้าหว่านกล้าลงไปตรง ปักไอ้หลักตรงนี้ไว้หลักไม้ไม้ตรงนี้ไว้นะคะเพราะว่ารถไถเพิ่นมาจม รถไถเพิ่นมาจมบัดนี้รถไถน้อยก็ยังจมอีกค่ะมันบ่ไหวแล้วค่ะมันบ่ไหวแล้วค่ะรถไถน้อยก็จมคือกันค่ะ ค่ะแต่ว่าก็ส่ำนี้ก็จะคือเอาขึ้นได้อยู่ก็บ่ทันให้เพิ่นบ่ให้เพิ่นดิ้นหลายเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยค่อยเอาขึ้นซะก่อนค่ะ นั่นก็เพิ่นก็เลยบ่ทันเอาขึ้นค่ะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะยายน้องก็พาเพื่อนๆเฮาย่างมาเบิ่งนะคะมาเบิ่งน้ำน้ำมันก็เยอะอยู่ อ่าเพิ่นก็ ตอนนี้ก็เพิ่นก็กำลังไปเอาไอ้เครื่องเครื่องมาสูบค่ะมาสูบน้ำออก กะว่าเอาน้ำเอาน้ำไว้ไว้จักหน่อยพอพอบ่ให้ปลาตายนะคะ มันไอ้สาตรงตรงใต้นี่ตรงตัวใต้นี่คือเอาน้ำลงมาใส่เขาบัดใดก็ได้ค่ะพอได้รักษาปูรักษาปลาไว้นะคะสงสารปลาเพราะว่ายายน้องปล่อยปลาไว้หลายโอ๊ยลมแรงเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า ค่ะลมแรงก็ ขอโทษขออภัยนะคะพู้นน่ะอากาศ โอ้ยทางด้านทางพู้นบ่แม่นฝนสิตกเด้อพู้นน่ะ แต่มันก็บ่มาหรอกค่ะมันบ่มันบ่ตกมันบ่มันตกถ้ามันมีลมมีหยังสิพัดไกลไปคราวเดียวบ่ตกค่ะ บ่ตกบ้านนาบ้านยายน้องนี่บ่ตกมาโดนแล้ว บ่ตกมาตั้งแต่พู้นล่ะ ได้ นี่แหละค่ะมันก็จะเข้า เข้าอาทิตย์หนึ่งพอดีค่ะเข้าเข้าอาทิตย์หนึ่งพอดีนะคะเพื่อนๆจ๋าฝนยังบ่ทันได้ตกบ่ทันลงมาอีกเลยมันลงแต่พุ่นล่ะไถนาทวนทวนไงค่ะไงทวนทวนอยู่เนี่ยบัดนี้ก็ฝนลงมื้อมื้อหลังจากนั้นแล้วได้สองมื้อค่ะหลังจากที่ยายน้องหว่านได้สองมื้อนะคะ ไอ้ฝนก็มาลงมาลง มาลงใส่ ฝนก็มามามารินใหญ่เติบค่ะฝนรินนะคะ ค่ะฝนมันก็รินรินรินก็รินใหญ่นะคะก็สามารถที่สิเฮ็ดให้ อันดินซุ่มได้ค่ะดินบัดนี้ข้าวก็ก็ก็จะเกิดได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ข้าวก็จะเกิดได้ ค่ะยายน้องก็ ก็ถือว่าดีดีค่ะเพราะฝนรินแล้วก็ เอาน้ำเอาน้ำลงไปเอาน้ำลงไปก็นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าเอาน้ำลงไป เพราะว่าน้ำมัน มันก็บ่ไหลบ่ไหลแรงปานนั้นนะคะเบิ่งลมดูค่ะเพื่อนๆจ๋าลมแรง เอ้ามันมันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะมันมีแต่ลม ค่ะโอ๊ย <laughs> ค่ะเพื่อนๆจ๋าพาพาเพื่อนๆเนาะเบิ่งค่ะยายน้องก็มาเห็นสภาพการแล้วก็โอ๊ยพ่อใหญ่เอ๊ยซั้นดอกพวกเจ้าคือบ่เอาแนวมาสูบน้ำออก เออในเมื่อรู้ว่ามันเฮ็ดยากมันมันนานมันนานไหลเราปล่อยจั่งซี้มันก็นานนานบกนานหยังน่ะค่ะก็ไปเอาไอ้เครื่องมาสูบเอาให้มันได้เร็วขึ้นเพราะว่าเราบ่ได้เราบ่ได้หว่านมื้อนี้บ่ได้เพราะว่ากล้าเรามันก็จะออกรากแล้วนี่ล่ะเพิ่นว่าอันอิหยังก็บ่ยากเท่าคำว่า อันอันข้าวปลูกออกหน่อเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีคำโบราณเพิ่นเพิ่นเปรียบเทียบคำโบราณคำคำยากของเพิ่นน่ะก็คำว่ายาก ยากนี่ยากแบบใดว่าติค่ะความยากของเพิ่นก็คือเพิ่นว่าเนาะโอ๊ยมายากหลายแท้น้อมายากหลายน้อข้อยสิเอาแนวใดก่อนข้อยสิไปเฮ็ดจั่งใดก่อนค่ะก็ก็ยายน้องก็อยาก อยากถามเพื่อนๆเราคือกันว่าเพื่อนๆเราสิตอบว่าจั่งใดนะคะเพื่อนๆจ๋า อันคำว่าไอ้ อิหยังเกาะที่เพิ่นว่าอันอันโอ๊ยควายข้อยก็เสียน้อควายก็เสียว่าซั้นว่าอันเมียข้อยก็สิออกลูกพ่อแม่ข้อยเอ๊ยว่าซั้นเพิ่นว่าเนาะสมัยแต่กี้เนาะมันก็บ่มีโรงพยาบาลพอที่สิเอากันไปโรงพยาบาล เมียก็สิออกลูกว่านะอ้าวข้าวปลูกข้อยก็ผัดสิออกหน่อคือกันเฮ็ดจั่งใด ข้อยสิเอาอิหยังก่อนว่าซั้นเพิ่นว่าเนาะ ข้อยสิเอาอันใดควายข้อยก็เสียข้อยก็สิไปนำควายข้อยของสิไปนำควายมันยากข้อยมายากหลายแท้ข้อยมายากหลายแท้ซั้น ก็ก็เข้าใจอยู่ว่าการหาไปหาควายน่ะก็ต้องไปหลายคนชาวบ้านเพิ่นก็สิไปช่วยคือกันนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่ามันก็เป็นคำอืมไอ้ คำสุภาษิตคำคำพังเพยโบราณเพิ่นน่ะค่ะที่เพิ่นว่าไว้นะคะเพิ่นว่า ไอ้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  ควายก็เสียว่าซั้นว่าเออ เมียก็ออกสิออกลูกว่าซั้นว่าอ่าเมียก็สิออกลูก ข้าวปลูกก็สิออกหน่อก็นั่นล่ะคือความยุ่งยากทุกอย่างคือความยุ่งยากเพิ่นเปรียบเทียบว่าเรายากยากจักเราสิจับอันใดก่อนเราสิบายอันใดก่อนค่ะนี่ล่ะค่ะคือการเพิ่นก็สอนเราในการตั้งสติค่ะให้ตั้งสติให้ได้ว่าจะเอาตรงใดก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า คือคำสอนของผู้เฒ่าโบราณเพิ่นยำเพิ่นสอนได้ดับได้ดีอีหลีเนาะค่ะเพื่อนๆเอ้ยค่ะยายน้องอยากให้เพื่อนๆเอาคำสอนของไอ้ไอ้ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเอามาเอามาสอนลูกสอนหลานเราเอามาสอนลูกสอนเต้าเรา ผู้ที่เขาเกิดได้ใหญ่รุ่นน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าสอนเขาให้เขาได้รู้ว่า อันใดเป็นอันใดการใช้สติใช้เป็นหยังจั่งมาใช้สติเป็นหยังจั่งเราได้มาใช้สความคิดเป็นหยังจั่งจะต้องได้ใช้ปัญญาน่ะค่ะนั่นล่ะ คือตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าก็ยายน้องก็พาส่องส่องเพื่อนๆส่องเบิ่งน้ำน้ำยายน้องน่ะค่ะ มันเยอะมันเยอะ เพราะว่าไอ้ฝนก็มาเติมลงมื้อนั้นล่ะค่ะฝนมาเติมลงที่จริงก็น้ำก็หยุดหยุดเอาลงมาหยุดเอาลงมาแล้วล่ะค่ะ หยุดเอาลงมาแล้วบัดนี้ก็มาเติมมันก็ฝนมาตกตกอยู่สองมื้อ สองมื้อสองคืนมันตกเบิดมื้อเบิดคืนเนาะค่ะเนาะก็ที่สิสามารถที่ข้าวยายน้องเกิดได้แล้วก็หมู่ที่หว่านไว้ไงๆถ้วนๆน่ะค่ะ ค่ะที่รถไถไถถ้วนๆพู้นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋ายายน้องส่องให้เบิ่งนะคะส่องนาพู้นล่ะไปทางพู้นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ไถหว่านไอ้ไงทวนทวนทวนไงว่าซั้น ไงคักไงแน่เนาะค่ะเพื่อนๆจ๋านั่นล่ะนั่นล่ะค่ะยายน้องก็เลยมาส่องให้เพื่อนๆเราเบิ่งนะคะค่ะพอฝนตกฝนก็ตกลงรำมาสองมื้อหลังจากนั้นก็ ก็ ก็จะ ก็เกือบพออาทิตย์แล้วล่ะค่ะเพราะว่า เออ วันจันทร์วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส อืม เพราะว่า จ้ะหลังจากที่ยายน้องลงมาจากเขาก็ได้มาหว่านตรงนี้พอดีนะคะค่ะยายน้องมื้อนี้ก็ขอเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆเราได้เบิ่งค่ะยายน้องก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะค่ะยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาเข้ามา ช่วย เป็นแรงใจแรงเคเชียร์แก่ยายน้องค่ะค่ะยายน้องก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟนะคะที่เพื่อนๆมอบหมายให้แก่ยายน้องนะคะค่ะยายน้องก็ขอขอบคุณค่ะขอสวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ